โอ้ ตัวใหญ่เกิน
โว้ เอ้า ไปดอกหนึ่ง
ของไข่นึง
มันไข่แล้วป่ะเนี่ย ปลาเนี่ย
เหรอ
มันเจาะไข่ได้ของปีนะ มี ถ้ามันบ่เป็นตัว บ่มีน้ำเชื้อมันก็มีไข่เนี่ย ตัวแม่เนี่ยมี
ตัวแม่
ดึงให้ได้ห้าปลาเนี่ย
เริ่ม มันไข่เริ่มหั้นแล้วเนาะ เริ่มจ่อแล้วเนาะ
ตัวผู้แล้วน้ำมันไหลออกเลย มีไข่
ไก่วัดโพด มีแต่ไซส์นี้ดินะ
ลงเลย มีไข่ มีไข่
ไข่คัก <laughs> ท้องไข่
ตัวสีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ย ปลาสีงาม มันเขียว สีม่วงสี
ปลางาม
สีม่วง
หางออกชมพูอะ โอ้ ไปปล่อยตัวงามอย่างนี้นะ
ตัวออกแดงๆ นี่
ยอกระปุมาเนาะ
โอ้ เล่นไปสองดวงเลยมึง
โอ้
กินทั้งเกาะเลยอีกรอดตัว โอ้ กินเลยแม่กลัวเลือดตะเลย น่าสงสารแท้ตัว โอ้ แบ่งไปครึ่งลูกเลย ไป
ซุ่มกินอยู่โดนแล้วเนี่ย เบิ่งทรงอะ ซุ่มกินอยู่โดนแล้วเนี่ย เบิ่งทรงอะ
โอ้เนี่ย ตายเลย แข็งยัง
ได้ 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 โอ้
เดี๋ยวบ่พอแกงเนี่ย
เกินแล้ว เกินแกงแล้ว
ยังไม่พอแกง
คอดิ
กระทุบอะไรมาน้อยเลย
โอ้ ซุป
เนี่ย ตัวนี้ ซุปไป ทั้งกองเลยเนี่ย มันไปใกล้ปลาน้อยนี่นะ ทำมันตอนนี้เนี่ย กินมันก็จะแหม ปลานี้ก็เลย
กินค่อย มันบ่คือปลาท่านดอก หางแดงดอก
ตัวแม่มันครับ เกาะบ่ดีแล้ว เกาะปักบ่ดีแล้ว เกาะโตพร้อมมัน ตัวแม่มันก็บ่กิน มันก็น้อยโพด มันเป็นโฟมกระเทือนหมดเลย
โฟมบ่เท่ากัน
คืออะไรล่ะ คือ 10,000 ก็พอไป ไปตั้งไว้
จักคนละ จักคนละซื้อ รางวัลที่ 1 อะ
ซื้อใบเดียวของยังซื้อ ซื้อแล้วก็แล้วไป ตั้งหน้าบ้านก็เอา แจกฟรี
มา
ตั้งไว้หน้าบ้าน
สิเอา <laughs> ผมสิเอาเองละ